เออถามเอ้ยนี่เด้อ
แม่ธรณีเจ้าที่เจ้าทาง
มาเฮือนเลย นายพงษ์พัฒน์สุชาติเด้อหรือกอมมาเฮือนลูกมาเนี่ยพอเอิ้นมาเฮือนเด้ออย่าลงทิศลงทางเด้อนี่เขามาทางพี่นี่ทางเขาบ้านเด้อลูก นายพงษ์พัฒน์สุชาติ
หาพ่อหาแม่เด้อลูก
พ่อหาแม่เด้อลูก อย่าไปลงหน้าลงหลังไหน ไปทางไหนเด้ให้มาทางพี่เด้อลูกเด้อ
พ่อแม่เมียลูกถ่ายอยู่เฮือนเด้อลูกเด้อ
พ่อแม่เมียครับมา หอนเฮือนหอนซ่าน
ทำพิธีเรียกดวงวิญญาณให้มาถึงบ้านกลัวเขาหลงทางครับ
อ๋อครับ
เรื่องเข้าบ้าน
เป็นความเชื่อของทาง
บรรพบุรุษเก่า
ของเขมรเราใช่ไหม
ครับ
แถบนี้เป็นผู้ของชนเขมรนะพ่อเนาะ
ครับชนเขมร
ครับเชื่อว่าถ้าทำพิธีอย่างนี้เขาจะกลับมาบ้านได้ถูก
ได้ถูกครับ เพราะว่าเขาจะต้องเปิดทางให้เขารู้
จะเดินทางกลับมาบ้าน
ครับ
แล้วตอนนี้พี่น้องเริ่มเกี่ยวข้าวเริ่มลงลา ห้ามเป่ามนต์ก็พอเนี่ยไม่มีการสวัสดีใครทั้งสองพร้อมกันเลย
พอ แรงงาน ก็จะต้องที่
มันจมมาแล้ว3 เมตรมันก็ขึ้นมา ตอนนั้นมันไปขับรถดับเพลิงที่เป็น
ระเบิดคอขาดมันเป็นยังไงฮะ
มันแค่ถูกสะเก็ดถูกเข้าไปในคอมันสงสัยถูกจุดสำคัญ
แต่ไม่ได้คอขาด
ไม่ค่ะ
เห็นมีข่าวว่าคอขาด
ไม่ค่ะไม่ได้ค่ะ
เขาเป็นแผลลึกไหมที่เราเห็นภาพ
หนูก็ไม่ได้ดู
แต่พี่ชายที่อยู่ตรงนั้นใช่ไหม พี่ชายที่เห็นในเหตุการณ์ใช่ไหม พี่ชายชื่ออะไรนะฮะ
สุรัตน์
สุรัตน์สุชาติใช่ไหมเขาเห็นเหตุการณ์ เขายืนยันว่าคอขาดไหม
ไม่ค่ะ
ไม่คอขาดใช่ไหมข้อเท็จจริงว่าพงษ์พัฒน์เนี่ยจริงๆโดนระเบิดเนี่ยคอขาดไหมแม่
ไม่ขาดค่ะ
เป็นยังไงแม่
แผลนิดเดียวแค่ตรงคอนี่ค่ะ
แผลจากสะเก็ดระเบิด
จ้ะ ไม่ได้คอขาด ไม่ได้กระจุย ร่างเขาเป็นเหมือนเดิม
ร่างเป็นเหมือนเดิมทุกอย่าง
ค่ะ แค่นิดเดียวเองตรงคอ
อันนี้แม่ทราบข่าวเรื่องนี้จากใครครับ
กับพี่ชายเขา พี่ชายเป็นคนอุ้มขึ้นรถค่ะ
อ๋อ จ้ะ ไม่ได้คอขาดเลยเนาะ
จ้ะ ไม่คอขาดค่ะ
ครับแม่ครับ
ระเบียบกฎหมายต่างๆ ก็จะได้ประสานกับทางกระทรวงแรงงานนะครับ อย่างใกล้ชิดเพื่อที่จะได้ติดตามเรื่องสิทธิประโยชน์นะครับ สวัสดิการต่างๆ ที่แรงงานไทยพึงได้รับนะครับ ทั้งในส่วนของในประเทศไทย แล้วก็ในส่วนของประเทศอิสราเอลที่ทางกองทุนต่างๆ ที่เขาจะช่วยสนับสนุนนะครับ และวันนี้นะครับก็เพื่อเตรียมความพร้อมในการรับศพของคุณพงษ์พัฒน์ สุชาตินะครับ ท่านอนุพงษ์ สุขสมจิต ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษก็ได้มอบหมายให้ผมนะครับ พร้อมส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง ปภ. สาขากันทรลักษ์นะครับ แล้วก็ทางองค์การบริหารส่วนตำบลกระแชง และผู้ใหญ่บ้านนะครับ ในพื้นที่นะครับ ร่วมกันกับพี่น้องประชาชนในการเตรียมสถานที่ ซึ่งคาดการณ์ว่าศพของคุณพงษ์พัฒน์ สุชาตินะครับ จะเดินทางมาถึงบ้านเกิด ณ สถานที่แห่งนี้นะครับ เวลาประมาณไม่เกิน 20 นาฬิกาของวันนี้